เราจะมาผัดผักกันค่ะ เจียวกระเทียมเลย ใส่เยอะๆหน่อย ผักที่เราเตรียมไว้นี่สารพัดผักเลยมีเห็ด
เออ
มีคะน้ามี
เต็มบ้านไปบ้านกูนี่ปลาเต็มไปหมด
กะหล่ำ ลงไปเลย น้ำมันหอยรสดี น้ำมันหอยรสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว พริกไทย ผัดมีเห็ด กะหล่ำม่วง มีคะน้า มีกวางตุ้ง
จ้างเขามีเงิน
มีเห็ด
จ้างนี่
เข็มทอง
ก็ใช่ไง
มีเห็ด
ถามถามไอ้โค้งมาทำได้
เต่า
นี่ก็ทุนนี้
สารพัดเห็ด
เยอะ
กะหล่ำ
เล็บโอ่งเล็กเลยไม่ต้องไปทำ
ค่ะแล้วก็ผัดไป ใส่น้ำมันหอยปรุง
แล้วไม่ต้องไปอะไรมาก บาขาอย่างเดียวไม่ต้องไปทำโอ้โห เออ เออ จบเออ
อืม บรรยากาศนี่ค่ะ
ไม่มีใครมา
เย็นๆ
หามึงหรอก พอมีที่นอนพอ เออ
ผัดผัก เห็ด
ผมบอกสร้าง
กะหล่ำขาว
ก็ต้องทำว่า คนก็วางแบบโอ้โหแฟนอ่ะ มันจะใหญ่เรื่อยๆไง
บรอกโคลี่แล้วก็มีถั่วลันเตา
วางลากขามาโอ้โหเรือ
มีเห็ด
เออกูก็บอก กูบอกนะไม่ครับปุ๊บมึงเชื่อมเสร็จแล้วมึงไม่ครับไปก่อนเลยว่า